โล ครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอระโนดนะครับท่านผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องที่นะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ตลอดจนพี่น้ององค์กรภาคประชาชนนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับตลอดจนแม่ค้า พ่อค้าแม่ขายนะครับพี่น้องที่จับจ่ายใช้สอยอยู่ใน ตลาดสุขจันทร์นะครับของอำเภอระโนดนะครับ ครับก็วันนี้นะครับเป็นโครงการอบจ.พบประชาชนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเปิดฟัง รับความคิดเห็นของพี่น้องชาวอำเภอระโนดครับ ผม ยุทธพงศ์มุนีสิทธิ์กับรองนายกอบจ.สงขลานะครับวันนี้ขออนุญาตเปิดเวทีก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมกับท่านนายกเนี่ย ถ้ามาก่อนก็จะเปิดทันทีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาหลังเนี่ยเผื่อแม่พี่น้องรอนานนะครับตอนนี้ก็คงจะแค่ถึงแล้วนะครับ ก็จะเข้าเปิดการเสวนาก่อนนะครับ กับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำนะครับตัว ท่านผู้มีเกียรตินะครับหรือว่าตัวแทนของพี่น้องนะครับที่ เข้ามารวมเสวนาวันนี้นะครับในนามของอบจ.สงขลานะครับท่านที่อยู่ซ้ายมือผมนะครับเป็นลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอระโนดนะครับท่านสจ.เตงกับไกรธนุแก้วธนงครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นสจ.ถือว่าสจ.มัดๆนะครับเดือนกันยายนนี้ก็ครบ1 ปีนะครับ ปีกระจายซักซี่สงครับสจ.ใจนะครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นสจ.เท18 เวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าย่อยเทในก็แล้วแต่ครับจะไปรวม รับฟังความคิดเห็นตลอดกับเนื่องจากท่านเชื่อว่าเป็นสจ.รัฐภูมิก็จริงแต่ว่าต้องรู้ปัญหาของคนต่างจังหวัดเผื่อไว้ล่ายกมือท่านก็เป็นคนหนึ่งที่จะต้องยกมือนะครับอนุมัติไอ้ชายของประมาณนะครับสจ.อดุลทรงดวงจากรัฐภูมิครับ ครับคว้ามือผมนะครับก็เป็นลูกหลานของพี่น้องนะครับเป็นผู้อาวุโสนะครับของอำเภอสทิงพระนะครับแต่ว่า ไป รับราชการอยู่ที่เทพา และก็ไปเป็นนายหลังจากเกษียณแล้วก็ไปเป็นนายกอบต.อยู่ครับมีซึ่งเป็นพื้นที่สกอมที่มีมุสลิมถึง 8-90% นะครับแข่งกับมุสลิมและก็ได้เป็นนายกอบต.นะครับ เป็นเตปรึกษานายกอบจ.สงขลากับท่านดร.กรีธายกลัดครับพี่น้องครับบ้านโยบอฮูดเองครับตรงนี้เองนะครับ ครับ ก็กราบเรียนทุกท่านนะครับว่าเวทีนี้เป็นเวทีเท18แล้วครับ16อำเภอ19เวทีกับอำเภอหาดใหญ่เราตั้ง4เวทีนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปปิดจะเสวนาเทตลาดน้ำที่วัดคลองแหครับนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ไปสบายย่อยมาครับซึ่งสบายย่อยนี่นะเห็นดูครับพี่น้อง10 ปีตั้งแต่ปี47 46 47ครับ นะครับ และง่ายๆว่าที่น่าให้ดูคือว่าการแสดง บันเทิงเรื่องศิลปะเรื่องอะไรไม่มีใครไปครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะโครงการวัฒนธรรมสัญจรนะครับนำเอกชัยไปแสดงวัฒนธรรมคนเป็นหมื่นครับเมื่อคืน นะครับ คนกลัวนะครับแรงตรงๆว่านักดนตรีนักแสดงเขาไม่ค่อยกล้าไปเล่นไปแสดงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้จะมีคนมาจากปัตตานีก็มีครับมาจากยะลาก็มีนะครับที่มาชมการแสดงในภาคกลางคืนนะครับครับพี่น้องครับอบจ.พบประชาชนนะครับเป็นที่ทราบกันนะครับว่ามารับฟังความคิดเห็น แต่ที่แน่ๆเมื่อทุกๆปีครับ นายกแกก็ตอบคำถามตลอดครับ ว่านายกนี่กล้านะนายกอบจ.มาเปิดรับฟังความคิดเห็น ถึงหัวใดบานถึงอำเภอเนื่องจากว่า มันสุ่มเสี่ยงต่อการทุกวิพากษ์วิจารณ์เปลือครับ ถ้าคนมาเสนอโครงการ50คนปีที่แล้ว50เรื่อง นายกอบจ.ทำได้4เรื่องหรือ5เรื่อง อีก45เรื่องไม่ได้ทำให้ก็พอมาปีนี้ ไม่กล้าที่เขาอยู่มาทวงทับไม่กลัวเขาอยู่มาทวงถามว่าใส่ไม่ได้ นะครับ นายกบอกว่าท่านเชื่อในเรื่องหลัก เหตุและผลเรื่องงบประมาณ เหมือนมาเราฟังความคิดเห็นนะครับ ก็ต้องเลี่ยงลำดับความสำคัญ1 2 3 4เหมือนเบียร์ในเปล่าอย่าง10 บาทในครัวนะครับโลก10คนอีใจบรรลือนะครับโลกต้องการกันแม้นะครับ10คนแต่ว่าอีถ้าบรรลือโลกคนให้เดือดร้อนที่สุด1 2 3 4นะครับงบของอบจ.สงขลามีประมาณ 1,300 กว่าล้านครับ 1,300 กว่าล้านนะครับดูแลคนทั้งหมด 1,400,000 คนครับ140 ว่าท้องถิ่นนะครับ140 ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่า120ว่าตำบลไหมผมจำไม่ได้นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจ่ายเป็นค่าดอกเบี้ยค่าเงินเดือนค่ารถแมคโครค่าซ่อมค่าอะไรต่างๆหน้าทั้งหมดแล้วค่าไฟค่าน้ำค่าเงินกู้จะเรื่องออกประมาณในการบริหารจัดการอยู่ประมาณ800 ล้าน นะครับ800 ล้านต้องดูแลตั้งแต่นี้แหละครับ อะไรง่ายๆว่าตั้งแต่ทาบอนนะครับจนถึง หาดทรายจนถึงธาตุคีรีเปลี่ยนรอยต่อยาลาครับ นะครับรอยต่อกับกาบังที่ยาลา นั่นก็คือพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบริหารจัดการเรื่องงบประมาณให้มีประโยชน์มากที่สุดกับบางที่โทกตองแต่ไม่โทกใจ นะครับ พี่น้องระโนดกับบางที่เข้าใจว่าตรงนี้การเดือดร้อน ใส่ที่ว่าไม่มาทำพูดปรากฏว่าโบที่ทาง สะเดาทางสบายย่อยบอกตรงลูกก็เดือดร้อนใส่มาทำระโนด เพราะคนระโนดก็ไม่ได้รู้ปัญหาว่าที่บ้าย่อยเดือดร้อนพันพลือ คนบ้าย่อยก็ไม่รู้ปัญหาว่าคนระโนดมันเดือดร้อนพันพลือนะครับต่างฝ่ายก็ต่างต้องการสิ่งนี้ต้องท่านนายกอุทิศต้องบริหารในเรื่องตรงนี้ให้ได้นะครับครับก็กราบเรียนทุกท่านนะครับแต่ว่าพี่น้องครับผมเชื่อว่า พี่น้องนะครับ เห็นความสำคัญของอบจ.ประชาชนนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่กระบวนการที่รวมกันคิดรวมกันทำนะครับรวมกันสร้างสรรค์นะครับโครงการทุกโครงการที่เกิดเนี่ยครับท่านนายกอุทิศไปนั่งอยู่ที่อบจ.ก็ได้ครับเหมือนแต่แรงนะครับทุกๆนั่งทำโครงการนั่งคุยกับสจ.เตงนั่งคุยกับสจ.ใจว่าทำโครงการอะไรบาง1 2 3 4นะครับนั่งคุยกับรองนายกและการทำโครงการผมเชื่อว่า ไม่น้อยว่า 50% ที่ไม่ทุกใจและก็ไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องนะครับการเรียนทุกท่านนะครับว่าผมยกตัวอย่างครับ เราไปอบจ.ประชาชนมา17แห่งเนี่ยนะครับ ได้เจอโครงการดีๆเยอะครับ โครงการดีๆเยอะผมยกตัวอย่างเทควนเนียงขอเวลา2 นาทีนะครับ เทควนเนียงเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่ามีกลุ่มอนุรักษ์วิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ผึ้งหลวง มีพื้นที่อยู่ 6,250 ไร่เป็นพื้นที่ป่าเม็ดขาว นะครับ มีกลุ่ม ผลปรากฏว่าผึ้งหลวงเนี่ยน่าจะเป็นผึ้งหลวงที่ใหญ่ที่สุดแห่งเดียวในประเทศไทยมีรังอยู่ประมาณ 1,500 รังครับรังใหญ่ๆ อพยพมาตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนมกรา นะครับ พี่น้องประชาชนแถวควนโซนะครับแถวควนเนียงได้ทำมาหากินเก็บน้ำผึ้งหลวงเนี่ยกับขายโดยไม่ทำลาย ผึ้งหลวง นะครับเขาก็ผลปรากฏว่ามีไฟป่าไม้ปีหนึ่ง200ว่าหลายบาง300ว่าหลายบางมีอาสาสมัครในตำบลนะครับ ประมาณ50คนเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ดับไฟป่าโดยที่ว่าไม่มีค่าตอบแทนไม่มีค่าอะไร ผลปรากฏว่าเขาอยากให้นายกอบจ.ไปช่วยสนับสนุนเทนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยสิ่งแรกก็คือคอยทำหอดูไฟ ให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า นะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าในป่าแมดนี้เหมือนบอแล้วครับมีทั้งเฮ็ดเม็ดมีทั้งเฮ็ดตับเต่ามีทั้ง บึงกวางอยู่ในป่าเม็ด 6,250 ลายนี่ถ้าเราไปทำโครงการอบจ.ประชาชนจะไม่ทราบเลยครับ จะไม่ทราบเลยครับเพราะฉะนั้นนายกแกก็อนุมัติในที่ประชุมเลยครับว่าแกก็จะอนุมัติทำหอดูไฟหนึ่งจะทำเป็นหอดูไฟสองจะทำเป็นสะพานเหมือนกับเส้นทางเดินป่าเข้าไปชมธรรมชาติในพลูในป่าเม็ดนั่นนะครับเขาเรียกป่าบางนกออกนะครับ 6,200 ว่าลายนะครับนี่ก็เป็นโครงการ พอว่าเปิดเมืองพอทำโครงการนี้เสร็จนะครับคนจะเข้าควนเนียง นักท่องเที่ยวมาเลสิงคโปร์หรือว่าคนต่างจังหวัดจะเข้าไปควนเนียง ผลประโยชน์จะเกิดกับคนควนเนียง นะครับเหมือนกับท่านนายกเคยตั้งใจว่าเอางบประมาณจากรัฐบาลมา 700-800 ล้านครับมาลงเท ว่าป่าไส้กริงนะครับโครงการ ปรับภูมิทัศน์ที่ ทุ่งนั่งเลี่ยมครับ ปล้ำอยู่ปีเรื่อๆครับ ลงพื้นที่ไปกับนายกบ้านข้าวไปกับนายกเยอะแยะครับ ตั้งใจว่าเบี้ยยังอยู่แล้วกับ800 ล้านนายกอุทิศเจียวงบมาให้เทละโนด แกตั้งใจเลยครับสจเตงก็โหลดีครับเพราะผมนี่ลงไปพื้นที่บ่อยกับประธานวัดจัก นะครับ ผลปรากฏว่า เดินหน้าไปถึงรัฐบาลเรียบร้อยครับติดขัด เขตห้ามลาไม่อนุญาตให้ก่อสร้างครับ เนื่องจาก ทุ่งนางเลี่ยม เทลาบทั้งหมดติดสะพานหัวป่าไส้กิ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก พื้นที่ชุ่มน้ำโลกกับอ่อนไว้ นายกแกมองคนละเรื่องกันนายกแกบอกว่าแกทำให้เหมือนกับซาฟารีทำให้ดีให้มีควายน้ำคนมาเรียกควายดำน้ำกินหญ้ามีพิพิธภัณฑ์มีเทพทับขององค์สมเด็จพระเทพ นะครับ ติดอย่างเดียวกับจบ ก็คือเขตห้ามลาไม่ให้สร้างครับ โครงการ700-800 ล้านที่นายกอุทิศตั้งใจดึงมาให้พี่น้องชาวละโนดเพราะถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ ละโนดจะดังเหมือนกับในซาฟารีจะดังเหมือนกับสวนพฤกษศาสตร์นั่นนะครับ นี่คือความตั้งใจเอกสารอย่างมีครับเราศึกษาความเป็นไปได้ขึ้นลงที่กรุงเทพหลายครั้ง นะครับบินไปบินมาติดต่อนะครับเอา กรรมาธิการลงมาแล่พื้นที่เขา happy มากับเขาไม่เคยเจอเขาไม่นึกว่าละโนดเราจะสวยปะนี่ นะครับ เทว่าป่าไส้กิ่งนะครับแต่ว่าเมื่อติดเคสปะนี่ครับนี่คือความตั้งใจครับก็กราบเรียนทุกท่านนะครับว่าเดี๋ยวปะนี้นะครับ วิธีการในการนำเสนอนะครับ พี่น้องนายกจะทำเรื่องไว้สองอย่างในการตัดสินใจนะครับเรื่องแรกคือถ้าท่านเสนอแล้วเนี่ย นะครับเป็นเรื่องที่นายกสามารถอนุมัติให้ได้เลย นะครับอนุมัติให้ได้เลยนะครับนายกแกก็จะบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมยินดีทำให้ไปติดต่อข้าราชการคนนั้นซึ่งนั่งอยู่บนนี้ครับเดี๋ยวไปติดต่อข้อเบอร์โทรศัพท์กันซะ นั่นไม่ถึงว่าหนึ่งเป็นเรื่องของประมาณที่ใช้ไม่มาก นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นจะรู้ดีครับว่านี่กับกี่ข้าวสู้ไตรมาสสีแหละครับไตรมาสสีก็เรียกง่ายๆว่าแค่อีทำงบประมาณกันไม่ลาวเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เบี้ยที่อยู่ในคลังแล้วว่าเบี้ยที่อยู่ในเป้าในกระปุกนั้นก็เหลือไม่มากแล้วนะครับแต่ถ้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ภายในเดือน2 เดือน3 เดือนนี้ อนุมัติให้เลยครับ นะครับและก็ให้ทำโครงการใหม่ที่อบจ.นะครับ2นะครับ เรื่องไหนที่เป็นเรื่องเงิน8 ล้าน7 ล้าน4 ล้าน5 ล้านขึ้นไปนะครับเงินมากๆไม่สามารถที่จะอนุมัติให้ได้เลยแต่ว่าจะอนุมัติให้ในปี 2557 ทุกคนว่าปี 2557 นี่นานเลยปีหน้าโดยจริงแล้วมันกับเชอปีมันนะครับ 2557 แต่ว่า งบประมาณที่ใช้ได้นะครับ1 ตุลาคมของปี56นี้ครับสามารถใช้ได้นะครับ1 ตุลาคมปี56นะครับแต่ว่าบางที่เรื่องน้นเรื่องอะไรมันก็สร้างไม่ได้ครับเนื่องจากว่า พอตุลาพฤศจิกากับมันเข้าดูพานะครับก็ต้องไปทำกันขึ้นแห้งขึ้นแรงนะครับแต่ถ้าเป็นภาคเหนือก็นะครับถ้าเป็นภาคเหนือทำได้แล้วครับพฤศจิกาท่านว่าก็เขาวันข่าวสู้นาแรงเขาแล้วข่าวสู้ฤดูหนาวเขาแล้วนะครับการเรียนทุกท่านนะครับว่า มีซอกเรื่องเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยว ผมจะเริ่มการเสวนานะครับ ใช้วิธีการปฏิทุกอำเภอนะครับท่านใดจะเสนอความเห็นนะครับจะเสนอแนะจะ เสนอโครงการให้ท่านยกมือนะครับ ยกมือสมมติว่าเขาจะเอาเป็นรอบครับสมมติว่าคือนายกเจถ้าเป็นรอบเพราะว่ามีคนยากอีพูดเยอะครับแต่ไม่ห้านพูด คอยเล่เพื่อนเล่งโกน เล่โกนเพื่อนเล่งหลบเลกเป็นปลือ นะครับถึงต่อเดียวฉันคอยเล่งหลบสองนะครับผลปรากฏหลบสองคนเล่งเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าหลบแรกนะครับเอาไปนี่เดี๋ยวพอทานยกมือเสร็จนะครับผมจะชี้นะครับว่า ผีเสื้อเขียวหมายเลขหนึ่งนะครับผีเสื้อสีฟ้าทาลังหมายเลขสองผีผู้หญิงด้านขวามือหมายเลขสามนะครับ ท่านยกพลอก็ได้เลยแต่ผมจะชี้เองพอผมบอกว่าผีหมายเลขสามผีต้องเอามือลงนะครับอย่าข้างไว้แล้วผีจำหมายเลขตัวเองไว้นะครับจำหมายเลขตัวเองอย่าจำหมายเลขเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะสับสนนะครับครับก็ขอเปิดนะครับเวทีประชาคมของอบจ.สงขลานะครับของอำเภอระโนดบัดนี้นะครับท่านใดจะเสนอโครงการเสนอความคิดเห็นนะครับกรุณายกมือได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ นี่รอบแรกนะครับพี่ผู้หญิงคนแรกนะครับเสื้อเหลืองหมายเลขหนึ่งนะครับ พี่ไส้แหวนเสื้อเขียวหมายเลขสองนะครับ พี่หมายเลขสามนะครับเสื้อสีม่วงนะครับพี่หมายเลขสี่นะครับ พี่ผู้หญิงหมายเลขห้า พี่หมายเลขหกนะครับ พี่หมายเลขเจ็ดนะพี่เสื้อสีชมพูหมายเลขแปดหมายเลขเก้านะครับ หน้ายกที่ยิงหน้าไหวลังเพื่อนแต่เดี๋ยวสรุปผิด เอาหน้ายกดำหมายเลข10นะครับพี่เสื้อสีชมพูแต่หลังหมายเลข11นะครับ คุณลุงหมายเลข12นะครับ แต่นายกหมายเลข13นะครับ พี่ผู้หญิงหมายเลข14นะน้องเบาเสื้อสีชมพูหมายเลข15ขอ16คนก่อนนะน้องหมายเลข16นะเสื้อสีน้ำตาล16ฐานนะครับจำหมายเลขตัวเองไว้นะครับจำหมายเลขตัวเองไว้ครับเชิญเลยครับทะเลครับพนีนะครับไม่ถูกตัวที่เปิดยศฐานไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วนะครับเขาเปิดตังไว้แล้วนะครับ ถ้าท่านนั่งอยู่กับทีนะครับไม่กล้าออกมาพูดฐานะนะครับหรือไม่สะดวกให้ท่าน พอเรียกไม่เรียกแล้วท่านอยู่กับทีครับจะมีน้องๆก็เอาไม้ลอยไปให้ทานนะครับแล้วท่านก็ยืนพูดตรงนั้นได้เลยนะครับกรุณาแนะนำชื่อนะครับถ้าเป็นส่วนราชการเป็นหน่วยงาน มีสังกัดมีหน่วยงานราชการให้แนะนำชื่อนะครับ ของตัวเองโยมู่ไหนนะครับถ้าบอกว่าโยมู่ซีให้บอกบ้านกันนะครับมู่ซีบ้านอะไรนะครับตำบลอะไรนะครับเผื่อว่าเจ้าหน้าที่เราจะได้บันทึก ส่วนท่านที่ไม่กล้าพูดแต่เตรียมโครงการมาให้ท่านเขียนไส้ดานไปเลยนะครับเขียนไส้ดานไว้แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เรานะครับทุกเรื่องที่ท่านเสนอนะครับจะได้รับการบันทึกและการนำเข้ามาประชุมกันในตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับท่านที่หนึ่งครับเชิญครับ ส่วนไหนครับที่หนึ่งเชิญครับเชิญครับ
ค่ะก็
ยืนกันครับยืนโจ้โจ้ครับยืนครับเชิญครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ ทาง ท่านนายก อุทิศชูช่วยแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านแล้วก็พี่น้องของชาวอำเภอระโนดทุกคนนะคะที่ว่าได้มา ในวันนี้นะคะ ดิฉัน นางสาครบุญนำ อยู่บ้านเลขที่29หมู่3ตำบลท่าบอนอำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะคะ ในนามของ ประธานกลุ่มสตรีแล้วก็ประธานกลุ่มอสม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกและก็ท่านสมาชิกอบจ.ทุกท่านเป็นอย่างมากเพราะ ทางตำบลท่าบอนของเราเนี่ยค่ะได้รับการสนับสนุนอื่นมา ในการพัฒนา ตำบลของเรานี่ก็มากมายเลยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ประชาชน ของชาวตำบลของเราก็อยู่ดีมีสุข แต่ก็มันก็ยังมีที่ว่า เราจำเป็นก็ต้องเสนอโครงการ ลงไปบ้างนะคะเช่นว่าเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอสมกลุ่มอคมของเราตอนนี้นะคะ ก็เป็นคือว่า ตอนนี้ในจังหวัดสงขลาของเราแล้วก็ในอำเภอระโนดของเรามันมีสองตำบล มีตำบลปากแซกับตำบลท่าบอนที่ว่าเขา ให้ประเมินเกี่ยวกับการประกันสุขภาพ แต่ทางตำบลของเราก็ทำดีแล้ว ถึงไม่ว่าจะเกี่ยวกับ เรื่องใดๆที่ว่าเราได้รับพื้นการสนับสนุนมาจากทางอบจ.ในการที่ว่ามาดูแลประชาชนของเราในตำบลของเราไม่ว่าจะเกี่ยวกับ การดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรค เฝ้าดูแลระวังเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกหรือว่าโรคต่างๆหรือว่าการคัดกรอง ประชาชนที่เกี่ยวกับเรื่องความดันเบาหวานหรือว่า เรื่องต่างๆนะคะ ถึงที่นี่ในเมื่อตำบลของเรา พัฒนาไปได้ดีแล้วเราก็มันก็ยังมีคือว่าดีแล้วมันก็ยังมีที่ดีกว่าใช่ไหมคะ ถึงดิฉันอยากจะข้อใครว่าจะข้อประมาณ บางส่วนเผื่อจะข้อเกี่ยวกับเรื่อง หลอดไหลเป็นเนี่ยค่ะ จะไปดูแลแล้วก็ ไปดูแลการดำเนินการหรือกิจกรรมของ ที่อื่นที่มันดีกว่าของเราอะค่ะ ไม่ ถ้าว่า อย่างไรจะทำโครงการเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเรื่องอื่นๆนั้นคือว่าท่านนายกก็มาดูแล เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง ประมงชายฝั่งการทำนาข้าวนากุ้งท่านก็ ท่านอบจ.ของเราทั้งสองท่านก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดี เช่นว่าเกี่ยวกับการกัดซอชายฝั่งก็มาทำอยู่ แต่เทวาดิฉันมาเสนอในวันนี้ก็คือเนี่ยอยากจะเสนอว่าเราอยากจะไปดูงานในพื้นที่อื่นบ้างอะค่ะ <laughs> ไม่ทราบว่าจะได้ไหมก็คอยว่ากันอีกต่อไปนะคะและแต่ว่า เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างอื่นนั่นคือท่านนายกของเราไม่เคยละทิ้งนะคะ แกก็มาดูแลอยู่บ่อยๆทางอำเภอระโนดของเรา แล้วก็ทานอบจ.ของเราคือสมาชิกทั้งสองท่าน ท่านก็มาออกพื้นที่อยู่เป็นประจำ แล้วก็มาถามถึงสารทุกข์ทุกดิบว่าเป็นบันพลือบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็ขอบคุณไว้นะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะให้ก็เดินได้พูดบ้าง
ครับขอบคุณนะครับนาซาคอนบุญนำนะครับ หมู่3ตำบลถาบอนนะครับ ประธานสตรีอสมนะครับครับ เหลือขอบคุณนี่ก็คงจะไม่พูดแล้วนะครับเพราะว่า กิจกรรมในอำเภอระโนดนี่ ถือว่าเยอะนะครับเผื่อนอิจฉานะครับ ถ้ากิจกรรมนี้คนอำเภอคลองห้อยโค้งกับอิจฉาอำเภอระโนดกับซ่อจอคลองห้อยโค้งซ่อจอสะเดา นะครับซ่อจอบางกำนะครับกับอิจฉาเนื่องจากว่าโครงการวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆนานานะครับกินเจ ทำบุญเมือง80 ปีท่านนายก80 ปีระโนด88 หรือ80 88 ปีใช่ไหมระโนดนะครับนี่ก็พระแม่ผู้ซอบลาวครับนายกอุทิศสนับสนุนงบประมาณมาลาวจัดวันที่6วันที่5วันที่6วันที่7วันที่6มิถุนายนนะครับของดีเมืองระโนดนะครับเรื่องปากกาลังเทียมเรื่องกัดซอชายฟังนะครับเรื่องแม่แต่ว่านูงบ เทวัดสวนกับบอตุสนใจเทเรื่องนูกัดข้าวนูกัดข้าว นะครับเสียให้มากับ เมล็ดพันธุ์ให้งบมา1.2 ล้านนะครับ ให้เรื่อง1.3 ล้านนะครับให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนแต่ว่าเขาถามมาอธิบายฉันกับนู่ครบเหมือนกันนู่กันเหมือนกันใส่ไม่ได้อบจ.ให้ไม่ได้นะครับถ้าว่าจังหวัดไม่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ นะครับต้องประกาศบังเอิญว่าที่บ่อตรูกับวัดสนเขาประกาศจังหวัดประกาศเป็นเขตภัยพิบัติพอเขตภัยพิบัตินี่อบจ.เอาเงินมาสนับสนุนให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนได้นะครับ ยังมีโครงการกินเจอะไรอีกเยอะแยะครับที่มารวมกับพัฒนาตลาดน้ำคลองแดนตลาดน้ำคลองระโนดนะครับ วันลอยกระทงนะครับที่คลองแดนนะครับตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้วนะครับ ท่อไปสำรวจนะครับ วันลอยกระทงทางจังหวัดสงขลานะครับจัดกันจากงูสมุทร ตลาดน้ำคลองแดนได้รับรางวัล อันดับหนึ่งนะครับนี่เป็นความภาคภูมิใจจัดงานได้สวยครับ เขามาได้งานที่มองว่าอีจริงพลูใหญ่มีการแสดงใหญ่โตลงทุนเป็น10 ล้าน แต่เขามองว่ารูปแบบการจัดงานเนี่ย จัดได้เลยมันคลาสสิกแต่เล็กภาษาอังกฤษมันคลาสสิกมันดูดีนะครับมันดูแล้วมันเชิญชวนให้หลงใหลในเสน่ห์นะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของความเป็นดั้งเดิมนะครับเทอยากจะนั้นไว้ตอนนี้สะพานก็ท่านนายกตั้งงบไว้ให้อีกล้านกว่าบาทนะครับเทจะทำสะพานใหม่นั่นเทตลาดน้ำของแดนนะครับกับการเรียนทุกท่าน เรื่องที่สองนะครับเรื่องของอสมนะครับเรื่องของพัฒนาและไอ้พลอยนะพัฒนาเพิ่มศักยภาพอสมนะครับเดี๋ยวก่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่การเรียนนะครับอสมปีนี้นะครับเรายังยกกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอยู่ เราตั้งงบประมาณไว้แล้วนะครับ จะจัดซื้อชุดเขาเรียกชุดถ้าเป็นภาษาแพทย์ก็ชุดคัดกรองโรคขั้นพื้นฐานและง่ายๆว่าตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐานครับ ให้อสมต่อไปเนี่ยครับอีก2-3 เดือน2 เดือนข้างหน้าเนี่ยได้หิว ทุ่งเปล่าหน่วยหนึ่งนะครับหมู่บ้านละ1ชุด นะครับหมู่บ้านละ1ชุดถ้าเป็นชุมชนในเขตเทศบาลกับชุมชนละ1ชุดนะครับมีอะไรบ้างครับมีเครื่องวัดไข้แบบดิจิตอลนะครับไม่ต้องมาเป็นเดี๋ยวอมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไรอยู่นะครับแต่เอาติดตรงนั้นก็มันขึ้นเป็นตัวเลขเหมือนกับโทโมมิเตอร์เหมือนกับเป็นตัวเลขเลยนะครับให้แล่มีเครื่องวัดเบาหวานนะครับมีเครื่องชั่งน้ำหนักมีสายวัดเอวมีอะไรพร้อมหมดนะครับแล้วก็มีสมุดบันทึกชุดกันคอโลกแล้วก็มีสมุดที่ให้รายละเอียดว่า เรื่องงูครบอีต้องแก้ปันเพลอนะครับ สูบบุหรี่แหละมันเป็นอะไรตัวปันเพลอนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาในการเบื้องต้นนะครับ 1,750 หมู่บ้านนะครับรวมชุมชนกันแล้วเราสำรวจแล้วนะครับ 450,000 ครัวเรือน นะครับต่อไปนี่อสมจะลงไป นะครับแล้วก็ไปตรวจให้ทานมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับการนี้เป็นหนึ่งในนโยบายที่ท่านนายกอุทิศท่าน อยากจะทำให้ส่วนเรื่องยุงลายครับ แต่ว่าไปสบายย่อยมา พี่น้องบ้าย่อยมาบอกช่วยที่นายกต้อย ช่วยที่นะว่าเครื่องเรื่องของยุงลายตอนนี้มาเลเซียครับสบายย่อยอยู่ที่ชายแดนแต่ว่าไม่ใช่มาเลเซียข้าวเป็นอันดับหนึ่งนะครับมาเลเซียมาเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ขอ ลุงน้ำยุงลายนะครับขอ เครื่องวัสดุอุปกรณ์นะครับมาช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ลงน้ำเรื่องยุ่งไล่นะครับตอนนี้ท่านนายกอุทิศชูช่วยนะครับนายกอบจ.สงขลาลูกหลานของพี่น้องระโนดถึงมาแล้วครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกอุทิศชูช่วยครับนายกต้อยของพี่น้องนะครับ ครับ พอนายกมาปรับปุ๊บแรงได้คนแรกพอดีครับพี่ต้อย ปีซ่าคอนบุญนำนะครับกับเสนอไปคนแรกกับทั้งหมดรอบแรก16 คนนะครับ เชิญท่านที่สองเลยครับท่านที่สองครับ ชูมือกันครับท่านที่สามอยู่ไหนครับ อยู่แก่ๆเปรียบตัวเลยนะครับเชิญเลยครับพี่ครับ
กับเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านรอง นายก ท่านสมาชิก ท่านสจ และกับผู้บริหารทุกท่านนะครับกับผมนายบุญทรงอุปถัมภ์รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไม้ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่าน ทางอบจ.สงขลานะครับที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญ ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวระโนดนะครับ ที่จริงแล้วท่านก็มาเดินทางมาบ่อยกับระโนดนะครับท่านมาดูแลความสุขทุกข์ของพี่น้องชาวระโนดอยู่บ่อยครับแต่วันนี้นะครับเราถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เปิดโอกาสให้กับ ท้องถิ่นของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวระโนดนะครับได้มีโอกาส ขับเคลื่อนรวมกับอบจ.นะครับที่ได้ระดมความคิดกัน เพื่อรวมเสนอโครงการเข้าไปสนับสนุนโครงการของอบจ.นะครับ คงจะไม่มากเท่าไรนะครับคงจะคงข้อหยัด ข้าวเหลืองเลยนะครับที่ ความต้องการของพี่น้องชาวตำบลบ้านไม้นะครับที่ ยังคาด อยู่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ตาความนิดนึงนะครับว่าตำบลบ้านไม้ของเรานั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่กว้างพอสมควรนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ89ตารางกิโลเมตรนะครับเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับประกอบด้วยการปกครอง9หมู่บ้านนะครับ9หมู่บ้าน มีชายแดนติดต่อกัน4ตำบลนะครับตำบลระโนดตำบลถาบอนตำบลแดนสวนตำบลตะเขีย นะครับซึ่ง การกระจายกันอยู่ มากนะครับอาชีพส่วนใหญ่นะครับก็คือ 98% นะครับก็คือการทำนา นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ทางอบต.ไม่เราได้รับความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่ทำนาของเรานั้นนะครับ การประกอบอาชีพทำนาเราไม่สามารถที่จะจัดเก็บรายได้ มากพอสมควรที่จะมาอุดหนุนนะครับให้กับพี่น้องชาวบ้านไม้ได้อยู่ดีกินดีพร้อมกับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่จองอาศัยพื้นที่รวมกันนะครับเพราะเส้นทางตำบลบ้านไม้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับของการเดินทาง มาส่วนรวมก็คือที่ระโนดนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดนแดนสวนนะครับตะเขียบ้านข้าวนะครับแม้แต่ทาบอดบางส่วนนะครับก็ต้องอาศัยต้องผ่านเส้นทางตำบลบ้านไม้ทั้งสิ้นนะครับแต่เนื่องจากว่าบ้านไม้ของเรานั้นนะครับเป็น อบต.ที่ ไม่ค่อยมีรายได้เท่าไรนะครับยากจนมากพอสมควร ยังขาดประมาณพอสมควรนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราจะกระจายนะครับ ความเจริญของไปทั่วท้องถิ่นอย่างทั่วถึงนะครับ เพราะงั้นเราทางอบต.ก็คงจะไม่มี ความสามารถนะครับที่จะ จัดสรรงบประมาณลงไปบำรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถนนหนทางและก็สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆได้ครบถ้วนนะครับเพื่อมาบริการให้กับพี่น้องที่ใช้ เส้นทางสัญจรไปมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับนครก็เดินทางผ่านบ้านไม้ทั้งหมดนะครับก็อย่านำเรียนตรงนั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ของระโนดของบ้านไม้ของเรานั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่ เหมือนกับต่างอำเภอเลยครับเป็นถนนดินเหนียวกันต่างปีนะครับก็ต้องอาศัยกันมา เรายังคาดสิ่งสาธารณูปโภคและอุปโภคกันไล่โครงการนะครับที่ยังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงการเร่งด่วนที่ทางอบต.บ้านไม้นะครับที่ต้องการอย่างเร่งด่วนก็คือ